คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการเพิ่ม track ของเราในไทม์ไลน์นะครับถ้าเกิด track ของเราเนี่ยหรือลายแต่ละลายเนี่ยมันไม่พอเนี่ยเพื่อนๆจะเพิ่มยังไงใช่ไหมผมมีวิธีง่ายๆเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับให้เพื่อนมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับวิธีการเพิ่ม track เนี่ย track แต่ละ track เนี่ยก็คือ1 track ก็คือ1 track track วิดีโอ track เสียงเนี่ยมันคือ1 track นะสมมุติเราตัดงานอยู่เนี่ยแล้ว track เนี่ยมันไม่พอเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีแค่ V1 V2 กับ A1 เนี่ยเสียงเนี่ย track มันก็ไม่พอภาพ track มันก็ไม่พอวิธีการเพิ่ม track แบบง่ายๆเลยนะให้เพื่อนกดที่ตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ยคลิปไหนก็ได้นะเรามีคลิปไหนก็ได้เนี่ยกดจิ้มมาจิ้มค้างนะกดค้างแล้วเราดึงขึ้นไปเลยนะดึงขึ้นไปเลยเนี่ยครับมันเพิ่ม track ให้เราเรียบร้อยแล้วเราอยากได้อีกเราก็ดึงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยมันเพิ่มแล้วนะนี่ครับเพิ่มเลยเนี่ยเราดึงขึ้นไปอีกเราอยากได้กี่ track กี่ลายเนี่ยเราดึงเพิ่มไปเลยนะ track ของเสียงก็เหมือนกันครับตอนนี้ track เนี่ยมันมีแค่ A1 อย่างเดียวใช่ไหมแต่ track เสียงเนี่ยผมไม่พอผมก็กดที่ track เสียงเนี่ยดึงลงมาได้เลยนะนี่ครับดึงลงมาอย่างนี้ได้เลยนะแค่นี้มันเพิ่มให้ละดึงลงมาอีกดึงลงมาอีกเราอยากได้เท่าไหร่เนี่ยเราดึงลงมาดึงลงมาเนี่ยมันเพิ่มให้เราทันทีเลยนะแล้วเราดึงกลับไปไว้ที่เดิมก็ได้แค่นี้ครับ track ของเราเพิ่มเข้ามาแบบนี้เลยนะง่ายมากๆสำหรับวิธีการทำแบบนี้นะหลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สำหรับวิธีการเพิ่ม track แบบนี้ครับวิธีการทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ